สวัสดีครับ วันนี้พามาชมงานแก้ไข Ford 4 ประตูจากอยุธยา ชมกันครับ เจ้าของรถบ่นแสบหูมาก ผมแนะนำแบบนี้ครับ งานติดตั้ง ติดลำโพงที่หูช้าง สูงระดับหู จะได้รายละเอียดเสียงที่ดีกว่า นะพอมีรายละเอียดเสียงดนตรีปุ๊บ มันก็จะฟังเพราะฟังเพลิน อย่างคันนี้นะครับ บ่นแสบหู ก็ไปติด DSP เพิ่มมาอีก 20,000 กว่าบาท เราก็บอกว่าก็ยังแสบหูเหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะครับ ผมอยากแนะนำทุกท่านนะครับที่อยากใส่ DSP แทน PM อยากบอกว่างานติดตั้ง โดยรวมต้องถูกต้องตามหลักวิชาการก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกด้านนึงครับ สิ่งแรกรื้อมาที่เห็นเลยนะครับ ก็คือไม่มีแผ่นแดม ไม่มีแผ่นแดม ครับ ลำโพง ติดกับ spacer ไม่มีประเก็น ครับไม่มีประเก็นมันก็จะรั่วแล้วก็เสียงจะกระด้าง spacer ทำด้วยไม้ MDF ผมแนะนำมา10 กว่าปีแล้วนะครับว่า มันไม่ดี คือมันไม่มีความหนาแน่น มันก็ยุ่ย ผุบวมพอง นี่ครับ และที่สำคัญคือแผ่นแดมนะครับทั้งนอกทั้งใน นี่ฮะ โอกาสที่ ติดเครื่องเสียง โดยที่ไม่ได้แดม โอกาสที่เสียงไม่ดีมีสูงครับ คันนี้ เป็นรถ4ประตู นะครับ ผมก็เห็นซะส่วนใหญ่เลย มี power amp 1 channel ขับซับ อีกตัวนึงเป็น amp 4 channel ขับลำโพงประตูหน้าประตูหลัง ติดแบบนี้ครับมันก็ดังแบบทั่วๆไป ครับ ไปเพิ่ม DSP มาหมดเงินอีก 20,000 กว่าบาทมันไม่ได้ช่วยเลยครับ เหตุผลเพราะว่า channel มันไม่แยกอิสระ แล้วโดยเฉพาะอยากได้เวทีเสียง ก็เป็นไปไม่ได้เลยครับ นี่ครับส่วนใหญ่ก็ติดกันแบบนี้นะครับแอมป์4 channel 1ตัว ขับประตูหน้าประตูหลัง กลาง4ดอกแหลม4ดอก ผมเห็นก็ท่องกันมาแล้วอยากได้กลาง4แหลม4แอมป์ตัวเดียวราคาประหยัด โอกาสเสียงดียากครับ ผมโกโก้ chainatsound แนะนำแบบนี้ครับ ถ้าเรามีแอมป์1 channel ตัวเดียวนะครับ channel 1 channel 2ขับลำโพงเสียงแหลมซ้ายขวา channel 3 channel 4ขับลำโพงเสียงกลางซ้ายขวา ตอนจูนนะครับ มันจะแยกอิสระ ได้เสียงดี แต่ทั้งเวทีเสียง การฟัง มันก็จะได้อรรถรสได้อารมณ์ ประสิทธิภาพของ DSP จะได้ใช้ครบ ไหนๆติด DSP กันแล้วนะครับ ต้องศึกษาให้ดี นะครับ DSP ไม่ใช่ว่าใส่ไปปุ๊บเรามันจะเสียงดีเลยไม่ใช่ครับ การติดตั้งพื้นฐานมันต้องดีก่อน นะเหมือนการสร้างบ้าน นะครับ รากฐาน ต้องมั่นคงแข็งแรงถูกต้อง ก่อน นะครับไม่ใช่ว่า เฮ้ย เห็นเขาใส่ DSP กัน จะใส่บ้าง ก็เสียดายเงินครับ แต่ผมอยากฝากว่า ร้าน chainatsound เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องเสียงรถยนต์โดยเฉพาะ นะครับไม่ใช่ร้านติดฟิล์มไม่ใช่ร้านประดับยนต์ไม่ใช่ร้านแต่งรถ เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญเราจะมีมากกว่า โดยเฉพาะงานออกแบบระบบ ใส่ DSP แทนปี เราเชี่ยวชาญมากครับ ผมยินดีรับจูนเสียงจากทุกค่าย ยินดีรับแก้ไข รถทุกคันจากที่อื่น ด้วยความเต็มใจ หวังว่าจะได้พบกันที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทนะครับสวัสดีครับ